สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้อง Lalin จะพามาแกะกล่อง ลาบูบูค่ะกว่าน้อง Lalin จะได้ตัวนี้มานะคะ น้อง Lalin ฝึกซ้อมทุกวันกว่าจะได้แข่งค่ะ จนน้อง Lalin แข่งได้ที่2ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไม่รอช้าค่ะ เรามาแกะกันเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เราจะไม่ดูการนะคะ นี่ค่ะถุงลาบูบูค่ะ นี่นะคะ แกะเลยนะ ว้าวได้ตัวสีขาวค่ะ ถึงว่าจะไม่ได้สีเฉดก็น้อง Lalin ก็ชอบนะคะ มันน่ารักค่ะ งั้นเดี๋ยวน้อง Lalin ขอตัวไปเล่นกับน้องลาบูบูก่อนนะคะ บ๊ายบาย